สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ข่าวธกสครับ 27 พฤศจิกายน 2568 ที่เพจธกส BAC Thailand ขึ้นข่าววันนี้ครับ 27 พฤศจิกายน 2568 บอกว่าประกาศ จากสถานการณ์น้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคใต้ธกสขอแจ้งปิดให้บริการสาขาชั่วคราว ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ 28 พฤศจิกายนจำนวน 12 สาขาปิดชั่วคราวนะครับ ก็มีจังหวัดสงขลา มี สาขาหาดใหญ่ สาขาบางกล่ำ สาขาควนลัง สาขาจะนะ สาขานาทวี สาขาเทพา สาขาควนเนียง สาขากระแสสิน สาขาลำไพร สาขาคูหา สาขาบ้านพุ จังหวัดสตูล มี1สาขานะครับ สาขาละงู ธกส.ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยทุกท่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมผ่านสาขาใกล้เคียงหรือผ่านช่องทางตู้ ATM หรือช่องทางแอป BAC Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวจากเพจธกส BAC Thailand นำมาบอกมากล่าว พี่น้องชาวภาคใต้นะครับสำหรับข่าวธกส 27 พฤศจิกายน 2568 ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ